สวัสดีครับ บริษัท A S.P.CONTROLLER System นะครับผมวันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับที่ใช้ในการควบคุมระบบปรับรอบมอเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถกลับทางหมุนมอเตอร์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะใช้ในการควบคุมมอเตอร์เป็นระบบสายพานลำเลียงขนาดมอเตอร์ก็จะเป็น หนึ่งแรงม้านะครับหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลวัตต์ มอเตอร์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์แค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นมอเตอร์ของลูกค้าเองเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ที่เป็นพวกมอเตอร์เกียร์นะผมใช้กับระบบสายพานลำเลียงนะครับ ซึ่งลูกค้านะครับมีความต้องการก็คืออยากจะลดรอบในการทำงานของตัวมอเตอร์นะครับ เพราะว่าสายพานลำเลียงเนี่ยลูกค้าบอกว่ามันเร็วเกินไปนะผมอยากจะ มันเบามันลงนิดนึงหรือปรับรอบมันให้ ช้าลงนิดนึงนะผมก็คือเราก็เลยดีไซน์ตู้ control ชุดนี้ขึ้นมานะผมตู้ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นตู้เหล็กกันน้ำอย่างดีเลยนะเป็นฝาสองชั้น ด้านหน้าจะเป็นกระจกนะครับ สามารถมองทะลุเข้าไปได้นะครับ ดูระบบการทำงานได้หรือ เราสามารถสังเกตการทำงาน หรือดูว่าเราปรับ นะครับ speed อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้มันทำงานอยู่ฟังก์ชันไหนอะไรวันนี้เราสามารถดูได้นะครับ ผ่านกระจกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเป็นตู้กระจกแบบนี้เนี่ยมันกันฝุ่นให้เราด้วยนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเรา ทำเป็นตู้ฝาชั้นเดียวแบบนี้เนี่ยนะครับฝุ่นมันสามารถเข้าไปในพวกอุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีตู้ฝาสองชั้นแบบนี้ มันจะช่วยกันฝุ่นนะครับ แล้วก็บางครั้งเอาไปติดตั้งอาจจะมีละอองน้ำหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถป้องกันละอองน้ำให้เราได้นะครับ ตู้จะเป็นตู้เหล็กกันน้ำอย่างดีนะครับเกรดมาตรฐานนะครับ ตัวนี้จะเป็น สีแบบชุบกันสนิมอย่างดีนะผมเป็นสีอบ นะครับ มาตรฐานโรงงานเลยนะผม แล้วก็ตู้ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นมอเตอร์นะครับ ที่เราจะเอาไปควบคุมก็คือเป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับ มอเตอร์สามเฟสสามสายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ อาร์ เอส ที นะครับที่ไฟเข้ามาเนี่ยแล้วก็จ่ายให้กับตัว มอเตอร์ นะครับ จะมีหลอดโชว์การทำงานของตัวมอเตอร์ด้วยนะครับผม ซึ่ง เมื่อไฟเนี่ยมันจ่ายมา สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับผมเข้ามาเนี่ยหลอดมันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับเป็นการโชว์ status แล้วก็ กรณีถ้าเกิดว่ามันหยุดการทำงานนะครับสายพานลำเลียงของเราหยุดการทำงานก็จะขึ้น off ถ้าสายพานลำเลียงเราเริ่มทำงานนะครับ มีการกดสตาร์ทจากปุ่มด้านล่าง push button ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอินเวอร์เตอร์เราทำงานเนี่ยสายพานลำเลียงเราค่อยๆหมุนนะครับผมมอเตอร์เราค่อยๆหมุนเนี่ยตัว run ตัวนี้จะติดขึ้นมา alarm ตัวนี้มีเอาไว้กรณีถ้าเกิดว่า อินเวอร์เตอร์ หรือมอเตอร์ของเราเนี่ยขัดข้องอินเวอร์เตอร์มันจับได้ปุ๊บมันจะขึ้น alarm ขึ้นมาทุกอย่างนะผมจะมารวมอยู่ที่ alarm ทั้งหมดเลยก็คือจะเป็น fault ทุกอย่างเลยก็คือ fault จากตัวอินเวอร์เตอร์หรือ มอเตอร์กระแสเกินผิดปกติปุ๊บตัวชุดอินเวอร์เตอร์หรือว่าตัว drive เนี่ยมันจับได้ปุ๊บมันจะส่งสัญญาณไปสั่งตัดระบบแล้วก็ ทำให้เกิด alarm ไฟจะวิ่งมาโชว์ตรงนี้เราก็มาดูค่านะครับที่มันขึ้น fault ขึ้นมาว่ามัน fault จากสาเหตุอะไรนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนการเซตค่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเซตค่าหรือว่า แนะนำในเรื่องของการเซตค่ากันอีกทีหนึ่งนะผมตัวนี้ เราจะเซตไปให้ลูกค้าเลยก็คือลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรยุ่งยากก็คือตัวนี้เนี่ยเราจะเซตค่าตายตัวเพราะว่ามันจะใช้แบบเดิมตลอดนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีในเรื่องของ อการปรับ speed เราสามารถปรับ speed ตัวนี้ได้เลยนะครับผม มันจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ย นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ก็คือ อยู่ที่ประมาณ สิบ นะครับ อยู่ที่เลขสิบตัวนี้นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่เลขห้าแบบนี้นะผมประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือการปรับ speed ของตัว มอเตอร์ของเรานะครับเราต้องการให้มัน speed อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเราสามารถปรับหมุนจากตรงนี้ได้เลยนะผมเราสามารถเร่งได้เบาได้นะครับจากตรงนี้แล้วก็มาสังเกตตัวนี้ว่า เฮิร์ตของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ นะครับตัวมอเตอร์เราก็จะ run อยู่เต็มที่เลยตามปกติของเขาแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันลดความเร็วลงครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็มาปรับตรงนี้ลงนะครับจากที่มัน เต็มที่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือห้าสิบเฮิร์ตซ์เราก็ปรับลงมาสักครึ่งหนึ่งแบบนี้ เราก็จะเห็นตรงนี้มันจะลดลงมาอยู่ที่ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์นั่นเองก็จะคือครึ่งหนึ่งนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตัวนี้เนี่ยเราดีไซน์มาเพื่อ ให้มันสามารถที่จะกลับทางหมุนได้ด้วยนะครับสายพานลำเลียงของเราสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้มอเตอร์ของเรานะครับผมสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้ก็คือถ้าสมมุติเราต้องการ forward อันนี้คือเดินหน้านะครับผมถ้า reverse เราบิดมาทางนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะ หมุนถอยหลังทันทีนะครับ ประมาณนี้เราสามารถเลือกได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการแค่ เอ่อ forward อย่างเดียวทำงานแบบ forward อย่างเดียวก็คือเดินหน้าไปอย่างเดียวก็ใช้ตัวนี้ไม่ต้องไปบิด นะครับผม ส่วนตัวสวิตช์ emergency ตัวนี้มีเอาไว้กรณีฉุกเฉินถ้าสมมติว่าเกิดมีปัญหาสายพานลำเลียงสายพานขาดหลุดมอเตอร์มีปัญหาหรือใบพันอะไรพวกนี้เนี่ย เราต้องการหยุดทันทีนะครับ กรณีฉุกเฉินเราตบตัวนี้ลงไปเลยปุ๊บระบบจะหยุดการทำงานของสายพานลำเลียงของเราทันทีนะครับหรือมอเตอร์เราจะหยุดทันทีนะครับผม ประมาณนี้ถ้าเราต้องการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเราหมุนตรงนี้นะครับผมเคลียร์ออกมานะครับผม ระบบก็สามารถ run ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม start และ stop อันนี้คือระบบลูกค้าต้องการที่จะทำการควบคุมเปิดปิดเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าต้องเดินมากด start เพื่อให้สายพานเนี่ยทำงาน แล้วก็กดหยุดเองแบบนี้นะครับ ตู้นี้จะไม่มีระบบ auto นะครับผมตู้นี้เราจะ control เองทั้งหมดนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับเปิดมาดูปุ๊บเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่า ระบบต่างๆที่ติดตั้งเอาไว้ข้างในนะครับ ก็จะมี เบรกเกอร์ main นะครับที่เป็นระบบไฟสามเฟสนะครับผมมีตัวนี้ป้องกันการ short circuit ของตัวมอเตอร์ให้เรานะครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ control นะครับเบรกเกอร์ control ในการควบคุม อ่าตัว phase protection นะครับผมตัวนี้เป็น phase protection ก็คือมันสามารถแสดงโวลต์ได้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวที่สี่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นของ phase protection แล้วก็หลอดหน้าตู้ตัวนี้นะครับถ้าเรา on ขึ้นไปทีละ หลอดมันก็จะติดขึ้นทีละหลอดนะครับผมเป็น อาร์ เอส ที แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการ on ตัวสุดท้ายขึ้นปุ๊บระบบ control ก็จะทำงานขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เองด้านบนตัวนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นระบบ พัดลมระบายความร้อนนะครับผมตัวนี้เราจะระบายความร้อนออกจากตู้นะครับกรณีถ้าเกิดว่า ชุดไดเราทำงานนะครับตัวปรับรอบเราทำงานเนี่ยมันจะเกิดความร้อนพัดลมเขาจะเป่าขึ้นนะครับความร้อนจะลอยตัวขึ้นพัดลมก็จะดูดออกนะครับ แล้วก็จะมีช่อง นะครับด้านข้างตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับเป็น ตัวกรองนะครับผมมีกรองอากาศเข้ามานะครับดูดเข้าทางนี้ลอยขึ้นนะครับความร้อนลอยขึ้นแล้วก็ถูกดูดออกไปนะครับด้วยพัดลม กำลังสูงตัวนี้นะครับที่ใช้ในการระบายความร้อนในตู้นะครับ ขาดไม่ได้นะผมเพราะว่า ตัวอินเวอร์เตอร์เราเนี่ยมันมีความร้อนในเรื่องของการทำงานทั้งวัน เช่นถ้าสมมติเราใช้สายพานลำเลียงในการลำเลียงสินค้าเราเนี่ย หรือวัตถุดิบของเราเนี่ยทำงานทั้งวันเนี่ยมันก็จะเกิดความร้อนสะสมในตู้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวตู้เราเนี่ยมันจะทำงาน ระบายความร้อนออกไปพร้อมกับชุด อินเวอร์เตอร์นะครับถ้าเกิดว่าตัว ไดอินเวอร์เตอร์เราทำงานปุ๊บเนี่ย นะครับมีการทำงานของสายพานและพัดลมปุ๊บ ไดเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยพัดลมเราก็จะทำงานเลยเนื่องจาก มันจะมีการ ดึงอากาศนะครับหมุนเวียนเพื่อให้ ชุดปรับรอบของเราเนี่ยไม่เกิดความร้อนสะสมนะครับผมก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัว ปรับรอบของเรานะครับหรือตัวไดของเราตรงนี้นะครับผม ถัดมานะครับด้านล่างก็จะมีรีเลย์ชุด control นะครับที่เราออกแบบแล้วก็ วางระบบวงจรเอาไว้นะครับ ที่ใช้ในการควบคุมพวก เป็น start stop นะครับเป็น forward reverse นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการต่อเข้ามาที่ตัวไดนะครับในการสั่งปรับรอบซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้อง เข้าไปเซตค่าในนี้นะครับ ให้เสียเวลานะครับเราสามารถหมุนปรับค่าตัวนี้ได้เลย นะครับปกติจะต้องกดเซตเข้าไปไปปรับไป ตั้งค่าเพื่อให้มัน อยู่ตามความเร็วที่เราต้องการนะครับแต่จริงๆตัวนี้เนี่ย เราเลยออกแบบมาเพื่อให้ง่ายก็คือดึงสัญญาณออกมาเลยเพื่อให้ เราสามารถมาปรับรอบปรับ speed ที่ตัวนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็รวดเร็วใช้งานง่ายด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับด้านล่าง ด้านล่างการเข้าสายนะครับ ก็จะเป็น Input ตัวนี้นะครับผม Input ก็คือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ เราไฟสามเฟสเข้ามาก็คือจะเป็น อาร์ เอส ที แล้วก็ neutral ground นะครับ มาทั้งหมด ห้า เส้นนะครับผม neutral ต้องมาด้วยนะครับ มี neutral มาด้วย แล้วก็จะต้องมีกาวมาด้วยนะครับ ส่วนด้านเอาที่เราต่อไปที่ตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับ ถ้าเราต่อไปที่ตัวมอเตอร์แบบนี้นะครับผม เราก็จะต้องมีไฟไปสามเส้นนะครับผม ก็คือจะมี อาร์ เอส ที แล้วก็จะมีกาวไปด้วยก็คือสี่เส้น อีกเส้นหนึ่งเป็นกาวต่อไปที่ตัวโครงมอเตอร์เพื่อความปลอดภัยนะครับ ป้องกันการรั่วไหลของตัวกระแสหรือว่าการช็อตหรือมีปัญหาอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะลงไปที่ตัวโครงมอเตอร์ ถ้าเกิดมีคนไปจับหรืออะไรพวกนี้อาจจะเป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบกาวควรที่จะต้องมีให้ครบนะครับผม ส่วนตัวตู้เราเองเราก็จะมีลิงก์ระบบกาวถึงทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้เป็นระบบกาวที่ลิงก์ฝาตู้ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตามมาตรฐานนะครับของบริษัทเราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานนะครับผมตัวนี้ ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะครับ ตัวนี้แล้วก็ เมื่อลูกค้าใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอันตรายต่างๆนะครับ ตัวนี้จะมีระบบป้องกันให้หมดเลย เช่นตัวนี้ก็จะเป็นระบบ safety เบื้องต้นก็คือถ้าแรงดันของการไฟฟ้ามาผิดปกติตัวนี้จะจับก่อนนะครับ แล้วก็สั่งหยุดระบบก่อนเลย control จะไม่สามารถทำงานได้ เช่นถ้าสมมติว่ากรณีเกิดสายพานลำเลียงเราทำงานอยู่แล้วเกิดไฟตกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจับได้ว่าแรงดันของการไฟฟ้าผิดปกติปุ๊บจะสั่งตัดเลยนะครับ เพื่อ save save ในเรื่องของมอเตอร์ของเราให้ด้วยนะครับ แล้วก็ save ในเรื่องของอินเวอร์เตอร์หรือตัว drive ของเราเนี่ยด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตู้นี้เนี่ยไป test นะครับ โดยเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับในการเซตค่าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูหลังจากคลิปวิดีโอนี้นะครับผม หรือเดี๋ยวต่อจากนี้เลยเนี่ยเราจะยกตู้นี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องทีมงานเซตระบบให้เรานะครับผม ก็ประมาณนี้ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ เรายกตู้มาปุ๊บจ่ายไฟสามเฟสเข้ามานะครับผม ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นนะผมก็คือจะมีหลอดติดขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอส ที ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหลอด off นะครับผม ตัวนี้เราก็ทำการจ่ายระบบไฟเข้ามานะครับ เพื่อทำการเซตค่าต่างๆนะครับผม ตอนนี้แรงดันที่เข้ามาอยู่ที่ สี่ร้อย โวลต์เลยนะครับผม ตัวนี้ยังไม่เกินสเปคที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะครับผมในการปรับหรือตั้งค่านะครับ
ครับหนึ่งจุดเก้าหนึ่ง
ให้ตรงกันใช้งานนะครับผม หรือเซตค่าเนี่ย
แต่จริงๆจริงๆ
นะครับให้ตรงกับการใช้งานของลูกค้านะครับ
ตารางที่ผมดูมันแค่หนึ่งจุดเก้า
เช่นมอเตอร์ขนาด
หนึ่งไม่ต้องก็ได้ครับ
กี่กิโลวัตต์นะครับ เราจะต้องมีการเซตค่าตรงนี้ลงไปนะครับผม เพื่อให้ มันตรงกับตัวมอเตอร์นะครับ หรือสเปค มอเตอร์ที่กินกระแสนะครับ ประมาณกี่แอมป์นะครับ เราก็เซตค่าตรงนี้ลงไป จะเป็นการเซตค่าที่ ไม่ยุ่งยากมากนะผม เราจะเซตครั้งเดียวแล้วก็จะใช้ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือ เป็นการใช้แบบ ตลอดไปนะผม เราเซตครั้งเดียว นอกจากเราจะมีการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ หรืออะไรพวกนี้นะผม เราถึงจะไม่มีการมาเซตค่าใหม่นะครับ ตัวนี้เองนะผม เราก็จะมีในเรื่องของ การ ดึงสัญญาณนะผม หรือเป็นการเซตค่าเพื่อดึงสัญญาณไปสั่งปรับ นะครับ speed หรือว่าใช้ volume ปรับ speed ที่หน้าตู้นะครับ เราต้องมีการเซตค่าหรือว่าดึงค่าขึ้นไปนะครับผม เพื่อให้สัญญาณมันไปออกที่ สวิตช์หรือปุ่ม volume หน้าตู้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ก็จะไม่มีอะไรมากที่เราจะต้องทำการเซต ทุกครั้งนะครับ ที่การ เอาไปใช้งานนะครับผม เพื่อ ลูกค้าจะได้ control ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ทีมงานเขาก็กำลัง เข้าสายปลดสายอยู่นะครับ แล้วก็ เมื่อเราเซตเสร็จเนี่ยเราก็จะเตรียมส่งตู้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวจะส่งภายในประมาณวันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้เราก็จะ test ก่อนนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ นะครับ